มูซังคิง มาจากเบตง ภาคใต้ ปลูกในสภาพดินแล้งจัดจัดจัด เวลาเลือก ต้นพันธุ์นะคะ ให้เอาต้นขนาด ไม่เกินหนึ่งปีนะคะ ต้นเล็กๆ จะแตกยอดดี รากก็จะไม่ขด แต่ถ้าต้นใหญ่เนี่ย รากจะขดนะคะ ต้องตัด รากแก้วอีก สวนนี้มีสามพันมูซังคิง โอชี แล้วก็หมอนทอง